Hey yo what's up man ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง jshow ครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ฉันก็จะมาบอกเกมมือถือที่จะเปิดเร็วๆนี้นะครับ นั่นก็คือเกม DemianSaga Chrono Pirate จากทางค่ายเฮกิน ทีมพัฒนาเกมสัญชาติเกาหลี ที่เคยปล่อยผลงานเกมน่าสนใจอย่าง Home Run Clash และ Play Together โดยเบื้องต้นนะครับ ทางทีมพัฒนาเปิดเผยว่าจะมีตัวละครให้สะสมกว่า 75 ตัวละคร ที่จะแบ่งเป็นตัวละครจาก 5 ประเทศ ที่มีความเกี่ยวพันของเรื่องราวร่วมกันนะครับสำหรับเกม DemianSaga นี้นะครับเป็นเกมมือถือใหม่แนว RPG สะสมตัวละคร ที่จะเน้นตัวละครทั้งการออกแบบที่สวยงามฉาก cutscene สุดแจ่ม และตัวโมเดล 3D แนวจิบิสุดน่ารัก ที่มาพร้อมระบบการแชร์เลเวลที่ถูกออกแบบมาให้เราสามารถปั้นตัวละครที่ไม่ใช่ตัวหลักได้ไวขึ้นสำหรับระบบการต่อสู้นั้นนะครับผู้เล่นจะต้องวางแผนกลุ่มของลูกเรือโจรสลัดของเราโจมตีในแต่ละศึก นอกจากนั้นนะครับทีมงานได้เปิดเผยว่าพวกเขาเตรียมสงคราม Union ที่จะเปิดศึกทีละ4 Union เลยนะรองรับผู้เล่นเข้าเปิดศึกแบบ real time ได้มากถึง 200 ผู้เล่นพร้อมกันเลยทีเดียว นอกจากนั้นนะครับทางทีมพัฒนาเฮกิน ยังเตรียมระบบเนื้อเรื่องแน่นๆ ให้สายเสพเนื้อเรื่องได้ฟินกันอีกด้วยสำหรับเกม DemianSaga นี้นะครับก็จะเข้าในเซิร์ฟ Global เปิดให้เล่นทั้งระบบ iOS และ Android ในวันที่ 13 เมษายนนี้ แต่เกมนี้ก็จะมีแค่ภาษาอังกฤษอย่างเดียวนะครับ ไม่มีภาษาไทยนะ หลายคนอยากจะรู้กันแล้วใช่ไหมล่ะ ว่าเกม DemianSaga ที่จะเปิดเร็วๆนี้นะครับ เป็นเกมแบบไหนและภาพจะสวยสักแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูคลิปวิดีโอ gameplay สั้นๆกันดีกว่าเนาะ ภาพสวยขนาดนี้มาพร้อมกับตัวละครจีบีสุดน่ารัก มันก็ต้องลองเล่นกันสักหน่อยดูแล้วมั้ง เอาเป็นว่าถ้าเกิดเกม DemianSaga เปิดเมื่อไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันในไลฟ์เลยเนาะ สุดท้ายนี้นะครับ ใครที่มีความคิดเห็นอะไรยังไงเกี่ยวกับเกม DemianSaga หรืออยากจะลองเล่นไปพร้อมๆกับฉันเนี่ย สามารถพิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะฮะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ฉันคงต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ ไป ละ